พามาชมผักยายแท้ โอ้ งามอีหลี โอ้ ขนาดเฮ็ดจังซี่ก็งามป้าทอง ของหนูบ่ต้นใหญ่ปานนี้ บ่ทันต้นใหญ่ปานนี้ สวนผักหน้าบ้าน โอ้ย ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย อันนี้เพาะหยังนะ
เพาะชีลาวกับอัน
ชีลาว โอ้ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเพาะไว้ นี่แหละ มาเบิ่ง
ชีลาวกับอัน
มาเบิ่งวิถีนี่พี่น้อง เพื่อนๆ มา พามาชมวิถี บ่มีที่ก็ปลูกได้เด้อจ้า ที่แคบๆ ก็ปลูกได้เด้อ นี่เห็นไหม
สลัดเขียว
อ๋อ กำลังเพาะสลัด
อันนี้ก็ท่านได้เฮ็ดงานเขา
มีทุกอย่างที่เป็นพืชผักสวนครัว
กะเพรากับโหระพา
โอ้ย มา ไอ้นี่ออกจอกแอกแจกเพิ่นก็ได้ปลูกขึ้นมา <laughs> อีหยังปลูกหยังน้อยๆ น่ะไหม
บักพริก
อ๋อ ไปปลูกพริก
กล้าบักพริกมันสิเกิดบ่เกิด
เตี้ย อ๋อ กล้าเอา กล้าไปปลูกนาบ่
เอามาตั้งแต่พุ่น
กล้าไปปลูกนาบ่
บ่แล้ว
โอ้ กระเจี๊ยบก็ได้กินละ เห็นบ่นี่ หนูว่าแล้วกระเจี๊ยบนี่ อันนี้กินดิบได้บ่แม่นบ่
เออ เขาเก็บไปหลายเทื่อ
ลองพี่น้อง ข่อยลองชิมมัน ข่อยบ่เคยกินกระเจี๊ยบดิบจักเทื่อ
ข่อยมาแต่ค่ายทหาร ข่อยบ่ทันได้กล้าเด้นะ กระเจี๊ยบแหม
กินดิบได้จ้ะ
สวนต้นไม้ก็งามเด้อค่ะ
พริก อ๋อ แม่นเพิ่นเอาดอกไม้ออกมา
มันเกิดอันนี้ มันเกิด โอ้
เออ ถ้าคนกินผักยากก็สิกินยากเนาะ มันเป็นลื่นๆ นะ
มันลื่น แต่ว่าอีน้องว่ามันทอดดิ มันทอด มันทอดใส่
มันเป็นดัง เป็นเมียกๆ นะ
เอามาตั้งแต่บักพริก กล้าได้ซ้ำนี่แหละ ซุมนั้นว่าทันได้กล้าอยู่ มัน
ต้องกินกับพวกน้ำพริกแซ่บ
อันนี้พอผักชี ที่ไทยที่กิน
นะ
ว่าทันได้เกิด
ที่ไทยติ
เออ
เอาที่ป้อมบ่ เอานี่ดิ เม็ดเขา
อืม
โอ้ กะละมังใหญ่ เอาเจ้าเจาะก้นบ่นี่
เจาะ
เจาะหลายบ่
เจาะจนว่าอ่อนเลย
อันนี้ผสมหยังแน่ดินเนี่ย
ฮะ
ดินผสมหยังแน่
มีขี้ไก่ มีปุ๋ยหมัก
กี่ อ๋อ ใส่ปุ๋ยหมักไปนำเลย
เออ มีขี้ไก่ มีปุ๋ยหมัก แล้วก็อัน ไอ้นี่ ซ้ำสา
เออ ใบซ้ำสานี่
ดินต้นซ้ำสา
เอาดินต้นซ้ำสา เพิ่นผสมดิน ดินปลูก ผสมแบบบ้านๆ พี่น้อง บ่ได้ซื้อแต่ปุ๋ย มีปุ๋ย เพิ่นใส่ปุ๋ยหมักลงไปนำ นี่เพิ่นทำสวนเนี่ย เพิ่นบ่ได้ไปกลนมันว่าซั่น เอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยว เมื่อวานก็กิน หว่านกะแกง เบิ่งว่าดอกไม้เพิ่นก็งาม เพิ่นสิเอาดอกไม้ออกมาทางนอกบ่บาดนี้ เออ แม่นอยู่ ต้นพวก ต้นอันไม้ดอกไม้ประดับพวกนี้โดนแดดบ่ได้เด้อจ้ะ ต้องแดดรำไร ถ้าแดดจัดๆ บ่ได้ ใบเขาจะบ่สวย ต้นงามแต่ปะท้องต้นหยังนี่ ได้แบ่งไปปลูกอยู่ นี่เขาออกหน่อมาหลายเลยนี่ อ๋อ คือจั่งเขาเฮ็ดน่ะบ่ะ เออ มันมีหลายแบบเนาะ สูตรแต่ละสูตรหลายพี่น้อง สูตรหลาย สูตรแต่ละสูตร เฮ็ดใส่พืชผักนี่หลายสูตรพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิเฮ็ด ใบลายเขาสวยเนาะ เพราะว่ามันงามอีหลี มันมีหลายสูตรตั๊วพี่น้อง นมสด สูตรนมสด สูตรไอ้ไข่ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด เพิ่นเอิ้นพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ ทุกมื้อนี่คนก็ฮู้ ก็เฮ็ดแบบนี้กันหมด ออนซอนผักกันนี่แหม โอ้ย ซ้อนผักขึ้นฉ่าย เพิ่นปลูกเพาะตอนนั้นแหม ที่ยายปิกไปลงคลิปไว้เห็นไหม นี่ล่ะ งามละมึงละพี่น้อง งามละแหม ต้นซ้อนบ่ โอ้ย เพิ่นเพาะแป๊บเดียวเด้อนี่ เพิ่นน่ะเอาออกจากอันต้น หยังก็เพิ่นต้นกล้าแหม แป๊บเดียวนี่เพิ่นงามล่ะ โอ้ย มันอยู่ที่ดินเนี่ยเนาะ มันอยู่ที่ดินที่เพิ่นนั่น เพิ่นผสมดินมาจ้ะ ผสมดินมีหยังก็ขี้ไก่
ขี้ไก่บ่หลายดอก เด็กน้อยเอามาให้
ขี้ไก่ก็ดินใต้ต้นฉำฉาว่าซั่น ดินใต้ต้นฉำฉา กับปุ๋ยหมักใส่กันเท่านี้น่ะ อ๋อ มีสามอย่างพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า เดี๋ยวจะเอาผักสวยๆ มาให้ชมอีกเด้อพี่น้องจ้า ยายปิกแฟนเพจขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ